โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม WORST นะครับผมอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า บังไคกันอีกแล้วนะครับผม โอเคในวันนี้นะครับ เราจะมาลง arena กันสักหน่อยนะครับ เป็น arena เคมปาจิ ใช่ใช่ศึกแย่งชิงกันนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ Diamond 9นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลงกันสักหน่อยนะ ตอนนี้เป็นซีซั่น2แล้วนะครับผม เป็นซีซั่น2แล้วเพิ่งรีมาเมื่อไม่นานนี่เองนะครับโอเค สำหรับทีมผมก็จัดประมาณนี้นะครับผมก็มันต้องมันเวลาให้สู้เนี่ยมันต้องให้สู้ได้แค่3มันให้สู้3ทีมนะครับผม เราก็จัดซีซั่นแรกเนี่ยมันให้สู้ทีละตัวนะครับ ผมเล่นทันนะครับผมทันแบบสู้ทีละตัวเลย ตัวหนึ่งเจอกับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจอกับตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันให้รวมกันหมดนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเจอเป็น Diamond 8นะครับ พลัง เราได้อยู่นะครับผมโอเค ให้ทำอะไรวะอ๋อฟรีโอเค เราสู้ได้ประมาณ10 ครั้งนะครับผม อันนี้ถ้าผมเปิดก่อนนะครับ turn แรกพลังผมเยอะกว่าโอเคเราสู้เลย โอเคครับผม ก็เราก็ต้องคะตัวละครนะครับ เพราะว่ามันมีหลายทีมนะครับมี3ทีมนะครับ ข้างบนหัวไหม โอเค เปิดมันจะโยโรอิจิจำชื่อไม่ได้แล้วคลิปที่แล้วจำไม่ได้เปิดไปตูม โอ้โดนติดอะไรวะบุคยีปะหรือมึนงงอะไรสักอย่างนะครับ เปิดไปทยุติดใบสองตัวนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ลดโกดไปปั๊บ โอเคทุกคนติดเลือดไหลด้วยเมื่อกี้โอเค นี่ มาละ นี่ skill อิจิกะเกนโช มาละตูมวันนี้โคตรแรงนะโอเคฝั่งนู้นเปิดมาด้วย ulti นะครับผมของ อิจิโกะนะโอเคก็แรงอยู่เอาเรื่องนะครับ มาด้วยนี่ซุยฟงปะน่าจะซุยฟง แล้วไอ้นี่ชื่ออะไรวะแล้วก็ไอ้นี่เคเปจิมาปุ๊บ โอเคเป็นเบียคุยะนะครับเซนโบซากุระไป โอเค อิจิโกะไปต่อนะครับผม ผมจะไม่กดข้ามนะครับผมจะไม่กดข้ามนะ ก็เกมหนึ่งก็นานอยู่อะเพราะว่ามีสะหลายเกมโอเคชนะไปนะผม โอเคทุกคน ต่อไปเป็นทีม2นะครับเปิดมาด้วยโทเซนเลยนะครับผมของผมนะครับตุ้มตุ้ม โอเคจะแนวล่างไป3ตัวนะครับ โอเคเอาไอ้เฮียมีแค่นี้เลย <laughs> ทีมกูมีแค่นี้เลยเปิดได้ตัวเดียวโอ้ตายแล้วใส่ยังไม่ได้อัพเยอะนะครับ ถ้าเอาจริงๆมันนินก็เปิดก่อนได้แล้วก็โทชิโร่ก็เปิดก่อนได้นะครับผม โอเคเปิดมาด้วยอะไรวะ ฝั่งนู้นนะครับผม มายูรินะครับผมเป็นตัวที่ผมอยากได้นะครับเป็นแบบตัวที่ผมชอบมากนะครับแต่ก็ยังไม่มีนะ โอเคโอ้โหมึงใส่กูยับเลยกูชนะไหมเนี่ย โอ้โห ติดน้ำแข็งนะครับส่วนของทาชิโทชิโร่ผมติดน้ำแข็งไว้1ตัวนะครับ แล้วก็ติด พิษปะน่าจะเป็นพิษนะครับแล้วก็ตามด้วยนินนะ ผมจะตายไหมเนี่ยโอ้โหติดเลือดไหลติดทุกอย่าง โอ้โหฝั่งนู้นยังไม่ได้ตีเลย เรียบร้อย โอ้โหไอ้เย็นนี่มันเน้นทีม2นี่ว่ามันเกินไปไหม โอ้ยนั่นผมติดบล็อกอะ ติดน้ำแข็งอะโทชิโร่ผมอะไม่งั้นผมได้ติดอันติแล้วเนี่ย โอเค อันนี้ให้ฮิวปุ๊บ นินไปเอาให้นะให้ตาย มันได้เลือดหรอวะมายูริอะเรียบร้อยมายูริได้เลือด ฟัน โอ้โหแห้ง ตาย ยูริตาย ฝั่งนู้นไม่มีอ๋อมีตัวหนึ่งตัวนะที่ได้อันติเอ้ยไม่ได้ แต่ไอ้นินติดเลือดไหลกัน น่าจะตายนะ โอเค โอเคทุกคน นินเข้ามาโอ้โหตูมจ้วงกู แตก อุ้ย เราชนะไหมเนี่ยเย้ตึงว่ะ คือเราจัดทีมโหดได้นะครับ คือเราต้องทำให้มัน balance นะเว้ยทุกคนถ้าทุกคนทำแบบไม่ balance เนี่ย มันก็จะแบบ ถ่วงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็แพ้อะไรเงี้ยเฮ้ยเอาว่า เราไม่ใช่ชนะไหมวะ ถ้ามันฆ่านินโอ้โหนินติดน้ำแข็งโอ้โห ถ้าไม่ตายวิธีชนะอยู่โอเคอันติ เรียบร้อยไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยทุกคนไอ้เหี้ย ตึงจริงนะครับสำหรับแหลงของไดมอนด์นะครับโอเคมาเปิดกันด้วย ฝั่งนู้นก็มีตัวดีๆเด็ดๆเยอะอยู่นะครับผม โอเค ตัวผมก็ไม่ค่อยมีนะ ส่วนมากจะเป็นเน้นเซตแรกหมดเอ้ย reload อะไรอะเอ้า เฮ้ย เฮ้ยแล้วกูชนะไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้ผมชนะเปล่าวะ เฮ้ย เอา อ๋อชนะนะครับทุกคน เหี้ย เชื่อวะเราเจอกันคนนี้ปะ เข้าไปดูคน เย้ อยู่ดีก็หลุด มันไม่ใช่มันหลุดมันเลิศอะไรละปัดเธอ ใช่ป่าวะนี่เราเจอกับมันปะ เออใช่ใช่ยูโรจิโอเค <laughs> โอเคโอเคทุกคน โอเคแล้วก็ชนะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูสักนิดหนึ่งในส่วนของการ PP นี่ครับจะได้ เป็นที่ส่วนของนี่นะครับเคปาจินะครับผมแล้วก็ เป็น โซนนะครับโซน ต่อสู้ แล้วก็ได้ดาบของโฮเซนนะครับผมก็อยากได้ดาบของโฮเซนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่หนังสือแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ วัตถุดิบไปแล้วครับผมเราสามารถ reset ได้นะครับแต่ผมไม่รีแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก เกมหนึ่งนะครับผมโอเคเจอกัน โอเคตอนนี้เรามาแล้วนะครับเพราะที่ผมตัดเพราะว่ามันอัดคลิปยาวไม่ได้นะครับผมโอเคเราเจอคนหนึ่งนะครับเป็น Diamond 7นะครับ อ้าวไปได้แล้ววะโอเคฟรีไป น่าจะได้อีกตาเนี่ยตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จัดให้มัน balance หน่อยแล้วกันเอาอะไรดีวะ น่าจะได้อยู่นะโอเคทุกคน โอเคไปไม่ต้องจัดอะไรแล้วกินน้ำแป๊บ โอเคทุกคน มา เปิดมาด้วย ลืมชื่อโอเคสวย โอเคติดสตันติดบึงงงไปนะครับผม มาด้วยนี้ต่อเลยนะครับ ดูดีจะติดใบไหมติดคิจิกะเคนโชไปหนึ่งตัวนะครับผม ตายไหม โอเคตายไม่ได้สะบั้นแขนด้วย น่าจะตายไม่พอโอ้ยน่าไม่ตาย ถ้าตายน่าจะได้สะบั้นแขนของเคปจินะครับ โอเคอย่างน้อยก็ฆ่าศัตรูได้ โหเคปจิแรงจริงว่ะ โอเค ฟัน โอเคแล้วเราใช้ เปิดไปด้วย อันติของเบียคุยะโอเคไม่ตายว่ะมาสะบั้นแขนมาเลยทุกคน ตูม ตายสะบั้นแขนแรงอยู่เนี่ย ต่อยไป อันดับ turn แรกไม่น่าใช่ปัญหามากนะครับ turn สองเนี่ยแหละพอตัวเริ่มน้อยแล้ว เปิดด้วยโทเซนคาซิยุไม่ใช่ตูมตูม โอ้ไม่แรงมากว่ะ แต่ก็น่าจะรอดอยู่อะ โอเค ฝันไป จริงถ้าฆ่าได้สักตัวหนึ่งก็น่าจะดีนะ โอเคตอนนี้เลือด ศัตรูเหลือครึ่งหลอดละมาด้วยแชทนะครับปาดต่อยไป ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จำชื่อไม่ได้นะหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่เนี่ย โอเคโทชิโร่มาอย่าติดแข็งก็พอ สวย โอเคโทเซนนะครับผม ปั๊มปั๊มเจาะหลังนะครับผมว่ามันแรงนะ โอเคนินเรายังไม่ตายนะครับผมอย่างน้อยขออันตีสักทีนึงแล้วมึงค่อยตายก็ได้นะนินนะ โอเค เอ้ยอะไรอะไรดื้อๆอะไรเฮ้ย โอเคตอนนี้เราได้ติดตัวแล้วครับเปิดมาด้วย ปืนกลเหล็กนะครับไม่รู้กูมั่วครับ โอเค ฮิวต่อนะครับผมโอเคสวยเปิดไปด้วยโทชิโร่นะครับ โอเคติดน้ำแข็งสักตัวแล้วต้องติดแหละโอ้ไม่ติดสักตัวเลยแห้งเลยเปิดมาด้วยนินนะครับผมจังหวะนี้ ตาย สวย เปิดมาด้วยซูฟงต่อเลยครับ ยิงไปตูมโหแรงเอาเลือดนะครับผม หมาตี skill ไปตาย สวย นิน ตีไอ้นี่แรงนะครับผมตีบอสแรง มันตีเป็นตัวที่ตีเดี่ยวแรงนะครับผม โซเซน ไอ้เจอ เปิดมาด้วยพลังหมัดของโทเซนตูมเรียบร้อย ชนะแล้วเรียบร้อยนะครับผมต่อไปเกมสุดท้ายนะครับเรามาดูกันว่าเราจะชนะได้ไหมครับเพราะว่าทีมเราค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะครับ นี่เจออาบาไรเรนจิ เราจะชนะเปล่าไม่ได้เปิดสักตัวเลย ulti ไอเวนเนอร์ <laughs> แต่ฝั่งนู้นมีเคียวนะครับผม ในเรื่องนี้ค่อนข้างเท่เลยนะ อะไร TikTok อะไรมาเนี่ยโอเค อาบาไรเรนจิโอ๊ยตูม ไอ้มันชื่ออะไรวะลืมวะผมไม่ได้ซุ่มเหมือนกันนะตัวเนี้ย โอเคทุกคน เอาบาไรเรนจิมา ยีตูม โอเคไหม สูสีนะครับคู่นี้ เพราะตัวผมก็ไม่ได้โหดมากนะครับก็ไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลย มา ไอ้คลิปนี้น่าจะนานวะทุกคน คลิปนี้น่าจะนานเอาเรื่องละ โอเคทุกคนจะตายละ เอาบาไรเลจี้มาครับผมจังหวะนี้ โอ้ไม่ได้บังไข่นะไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี UR แบบเป็นบังไข่มาหรือเปล่านะครับ โอเค อาบาไลฟันเฮ้ยเฮ้ยมึงรถโอ้มันอะไรนะเฮ้ย เอา มันอีกแล้วมันคืออะไรก็จะดูว่าเอ้าโอ้โห มันคืออะไรวะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะ หรือมันแบบไม่ให้แบบเล่นนานเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไต่อารีนาขั้นสูงนะครับผมเคบัจินะครับผม ก็ได้ปรับมาใหม่แล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็คลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันครับผม